ก็บอกแล้วนั่งมาตรงนี้เราถ่ายได้ดีใครบอกแล้ว เห็นไหม
โอ้คนมารอดูแอนอรดีบอยศิริชัยนะครับรถติดเป็นกิโล
เออ เห็นไหม เต็มเบิร์ดเต็มเบิร์ดจ้าเต็มเบิร์ดแล้วไปไล่อยู่สองล้ออ่ะ สี่ล้อติดเนื้อ
อันนี้มันชื่อ วัดอะไรนะ
วัดบ้านน้ำอ้อม
วัดบ้านน้ำอ้อมนะครับ
จ้า เออเห็นไหมติดหนึบ อย่าถอยเด้อจ้าอย่าถอยเด้อ <laughs>
อ๋อโอ้รถตู้
เชื่อยังคะ
รถตู้ปาดเลย
เออ
รถกระบะก็จอดแบบนี่ไงเขาจอดแบบนั่นเลยนะเห็นไหม
ขนาดสองล้อยังไปยากเลย อ่าว่าไงคะสี่ล้อหลบให้สองล้อไป ไปไม่ได้เลยลูก
อ๋อ เยอะมากครับคนมารอดูแอนอรดีบอยศิริชัยนะครับ วัดน้ำอ้อมนะครับอำเภอบัวใหญ่
อ๋อปิดแล้วครับ ปิดแล้วครับไม่มีช่องรูแล้วครับ
โอ้ต้องจอดรถที่ปั๊มนะครับเนี่ยที่
เออ
สาวใจดี ขี่มอไซค์มาส่ง
ปิดแล้วครับคันนี้เขาก็จอดติดเลย จอดสนิทเลยคันนี้
โอ้ แย่เลยดีแล้วครับไม่เอารถมาเอ้ยไม่ใช่ไม่ขับรถมาจอดรถไว้ที่ปั๊มนะครับเนี่ย
เดินไหมเดินไหม
อ่ะโอเคพี่
จ้ะ
พี่ผมขอเบอร์ไว้หน่อยถ้า
ศูนย์แปดสี่
ยังไง พี่สาวใจดีนะครับมาส่งโอ้โห
ตู้ลำโพงฝั่งซ้ายจะอยู่ตู้ลำโพงฝั่งซ้ายนะคะเดินไปเลยค่ะถ่ายไปเรื่อยบอกแล้วไงบอกว่าทำไมจะได้ยอดวิวเยอะ
โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อย่าลืมรับนะอย่าลืมมารับผมนะ
จ้า โทรมาเลยรับ ตลอด
ครับโอเคขอบคุณครับ โอ้โหติด สะสม
บ่สะพายมันก็ปาก
ถ่ายคลิปไปด้วยนี่เอาไป
เอาติโอ้ยอย่าเอาลงคลิปนำเด้อ
ลงหมดแล้วนี่มาแต่ใสเนาะครับนี่ มาแต่ใสเนาะนี่
ไกลอยู่จ้ะบ่ไล่ละ
หัวร้ายบอกโอ้
จ้าสู้ๆจ้า
โอ้ การจราจรติดขัด ครับ แก้ปัญหายังไงคุณตำรวจ
ไกลไหมล่ะ <laughs>
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ไอเจ โอ้ ไอ ดีเจผู้เท่หล่อ ขอฟังเพลง
ถามจริงๆคนดีว่าความสวยนี้คุณได้แต่ใดมา เป็นส่วนผสมของแม่และพ่อหรือการปั่นหล่อจากเทวดาแค่แป๊บเดียวที่ได้มองเต็มตาตำแหน่งนางฟ้ายกให้เธอไปครองไม่รู้ว่าคุณจะสวยสำหรับใครรู้เพียงว่าใจผมมีไว้สำหรับคุณ โอ้ โอ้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  อาปาติโทอาปาติโท ปาติโท ในเหตุนะครับแล้วก็พิเศษวงอรดีแบน แต่ละปีนี้บ่ค่อยได้มีโอกาสปานไหนนี่พี่น้องนะครับมื้อนี้หมอลำใจเกินร้อยปะทะปะทะวงแอนอรดีสองวงในเวทีเดียวกันค่าใส่ใจในบ่อยากบอกเป็นตัวเลขเลยนะครับเพราะว่าคุณแอนเพิ่นกับมีวงของเพิ่นรวมแล้วก็เกือบ อ่า หาลูกน้องของตัวเองหากมีงานร่วมกันจะต้องเอามาสองวงร่วมกันซึ่งพอแต่เอามาสองวงแล้วค่าใช้จ่ายมันก็สิสูงการเจ้าภาพใจบ่ใหญ่นะครับศรัทธาบ่หลายงานนี้ก็คงสิบ่เกิดขึ้นขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับที่เมตตาหมอลำใจเกินร้อยและก็แอนอรดีขอให้เจ้าภาพทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงพี่น้องอยู่หน้าเวทีกูในสูงกูยันคนมาตัวกูพะนะว่า บ่มีคนมาตัว
ค่ะ
ทุกท่านที่มาในวันนี้ขอให้สมหวังกับความรักนะครับความรักนี่เป็นสิ่งที่ดีที่จริงแล้วความรักมันมีหลายรูปแบบการมีครอบครัวที่อบอุ่นมีญาติพี่น้อง มีเพื่อนที่ดีมี
หัวหน้างานดี
แมน
ลูกน้องดี
คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย
แมนจ้ะ
ที่สำคัญแล้วขอให้ทุกคนที่
มึงไปเห็นหน้าให้เพชรนภาพองพันเบิดหลายปานไหน
เอาว่าอยู่นี่เจ้าเครียดดี
เนี่ยต้องกูขอไปซื้อกล้วยตัวเดียวก็ว่าให้ เฮ็ดงานสองแสนเนี่ยเขาไปเฮ็ดไปก็กูกล้วยตัวละสองหมื่นมึงกับว่าการซื้ออะไรกู กูมาเยอะว่ามีก่อนเพชรนภาทองพัน
ก็สิเกลียดเนี่ย
อีเพชรมันไปใส่อะไรที่ห้า
เพิ่นบ่ถือกันบ่
มูมูเจ้าคนถือกันที่
ต้องป้อพอปนันเปลี่ยนไงเนาะมู
ถือกันจังไดกูกินเหล้าว่าเป็นก็มัน
อันเพิ่นเป็นหมอลำเพิ่น เพิ่นเป็นหมอลำเพิ่นเป็นนางเอกไง
เอากูเป็นตัวตลกเนี่ย ท่านบ่มีโตตลกท่านจะมานั่งหัวขวนผู้ใด คนมาหลายๆหัวบางบึงเนี่ยเนี่ย
โอ้ย อันซุ่มห้องไงไม่ใช่บึงมีแต่ซุ่มบาบ่พ่อกลัวนั่นล่ะ
แต่ก่อนไม่ได้ตัวตอนคนละตัวกันเนี่ยกับเขาทำหน้าที่เยี่ยมแย่แก้ใจดีดมกันในคนเบิ่งบาดก็ต้องไปแล้วจักยากับแก้กัน อีกัน เบิ่งโดนจังให้เห็นกันนึงติดตายติดกันเบิ่งเนี่ย โอ้กูเรียกใจได้ปะ
เจ้ากหันไปหอมหน่อย
ไป นี่ ดีใจได้เดี๋ยวด่าคนมือ จะมีความสุขสดชื่นและเรื่องตูด
ว่าคักว่าแน่ก็ว่าหัวห้น้าเจ้า
โอ ยได้ผัวหลายคนกับว่าได้ลูกจ้าคนมันมาเอากะทิบาทกับนี่ลูกเลยไปจ้างหมอลำมาฉลองลูกในท้องจะได้คณะไหน
คอยได้ยิ้วต้นเขา
นิ้ว